ทำบุญเปิดฟ้าท่องเที่ยวทะเลตรัง ทำบุญเพื่อเป็นสิริมงคลสร้างขวัญและกำลังใจให้แก่ผู้ประกอบการการท่องเที่ยวตรัง นักท่องเที่ยวลงเรือเที่ยวถ้ำมรกต เกาะกระดานชายหาดที่ดีที่สุดในโลกคึกคัก ผู้สื่อข่าวรายงานวันที่ 1 ตุลาคม 2566 ที่ท่าเรือหาดปากเมง ตำบลไม้ฝาด อำเภอสิเกา จังหวัดตรัง ผู้ประกอบการจังหวัดตรัง ผู้ประกอบการนำเที่ยว หน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชนจังหวัดตรังกว่า 50 ราย ร่วมจัดเตรียมถวายสังฆทาน พร้อมอาหารเพลแก่เจ้าอาวาสชื่อดังจาก 10 วัดในจังหวัดตรัง ที่มีทั้งหิ้วปิ่นโต อาหารชุดข้าวแกง ผักผลไม้กว่า 100 เมนู มาร่วมกิจกรรมทำบุญท่าเรือปากเมง เปิดฤดูกาลการท่องเที่ยวทางทะเลหลังจากที่ 4 เดือน ได้ประกาศปิดเกาะและทะเลในเขตอุทยานแห่งชาติหาดเจ้าไหม เพื่อฟื้นฟูธรรมชาติ และวันนี้ 1 ตุลาคม 2566 เพื่อเปิดฤดูกาลการท่องเที่ยวทะเลตรังอีกครั้ง เพื่อเป็นสิริมงคล สร้างขวัญและกำลังใจให้แก่ผู้ประกอบการการท่องเที่ยว และให้การท่องเที่ยวตรังราบรื่นไม่มีอุปสรรค ปลอดภัยตลอดฤดูกาล โดยบรรยากาศการท่องเที่ยวทางทะเลวันนี้สภาพอากาศดี ท้องฟ้าแจ่มใส และมีนักท่องเที่ยวเริ่มทยอยเข้ามาเที่ยววันแรก เรือทัวร์นำเที่ยวพร้อมให้บริการครบครัน และทางด้านผู้ประกอบการจังหวัดตรังได้จัดชุดอาหารหนึ่งสำรับ พร้อมดอกไม้ธูปเทียนเพื่อนำไปไหว้เจ้าทะเลเจ้าที่เจ้าทางปากเมง เพื่อความเป็นสิริมงคลสำหรับผู้ประกอบการจังหวัดตรัง ให้กิจการทำงานราบรื่น ในขณะที่ทางด้านนายขจรศักดิ์เจริญโสภาผู้ว่าราชการจังหวัดตรังบอกว่าสำหรับการท่องเที่ยวจังหวัดตรัง เราเองเรามีจุดเด่นก็คือในเรื่องของการท่องเที่ยวทางทะเล และเป็นเรื่องของการท่องเที่ยวในเชิงของอาหาร โดยเฉพาะอย่างยิ่งเกาะกระดานถูกจัดให้เป็นชายหาดที่ดีที่สุดในโลก ซึ่งก่อนหน้านี้เราได้มีการประชุมเตรียมการในการที่จะรองรับนักท่องเที่ยว ไม่ว่าจะเป็นนักท่องเที่ยวจีน หรือนักท่องเที่ยวต่างประเทศที่มาจากยุโรปหรือนักท่องเที่ยวต่างๆ ซึ่งเรื่องของการจัดการบริหารการท่องเที่ยวถือว่าเป็นสิ่งสำคัญ แล้วเราคาดหวังที่จะให้เป็นการท่องเที่ยวอนุรักษ์ เพราะนักท่องเที่ยวมาใช้ทรัพยากรของเรา อยากให้ทรัพยากรอยู่อย่างยั่งยืนไปจนถึงรุ่นลูกรุ่นหลาน สิ่งแวดล้อมอยู่ด้วยกันได้ โดยที่เราไม่ไปทำลายสิ่งแวดล้อม แล้วเราได้มีการแต่งตั้งคณะกรรมการขึ้นมา เพื่อจะจัดการและเตรียมความพร้อม ในช่วงเปิดฤดูกาลเราบริหารการจัดการในเรื่องความปลอดภัยของนักท่องเที่ยว ในเรื่องของการเตรียมเรื่องของเรือ เรื่องของผู้ประกอบการเรือทัวร์เรื่องของใบอนุญาต เรื่องของอุปกรณ์ ความปลอดภัยเรื่องของชูชีพ เรื่องของพนักงานขับเรือ มัคคุเทศก์ต้องมีความพร้อม และเตรียมฝึกมัคคุเทศก์ที่จะต้องได้รับใบอนุญาต และมัคคุเทศก์ที่เก่งในเรื่องของภาษาอังกฤษ ภาษาจีน รวมถึงใบอนุญาตของเรือที่จะต้องเป็นเรือที่ถูกต้อง มีประกันภัยให้กับนักท่องเที่ยวสร้างความมั่นใจให้กับนักท่องเที่ยว และในเรื่องของการอนุรักษ์นั้น นักท่องเที่ยวและผู้ประกอบการก็จะต้องช่วยกันงดเรื่องโฟมสิ่งที่เป็นขยะ จะทำให้ไปทำลายสัตว์น้ำโดยเฉพาะพยูนได้ Trangstory รายงาน